รูปนามและวิวัฒนาการของรูปนามค่ะ คืออะไร แล้วแรงเหนี่ยวนำที่พระอาจารย์พูดถึงมันเกี่ยวข้องกับรูปนามและวิวัฒนาการนั้นอย่างไรค่ะสาธุค่ะ
โอเค พวกเราจำไว้นะ ธาตุใดๆก็แล้วแต่ เมื่อ ธาตุเหล่านั้น มันได้ เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้ แรกเริ่มมันจะเป็นธาตุที่เพียวมากบริสุทธิ์มากมาก่อน แล้วมันก็เริ่มสร้างอาการ มาห่อหุ้มตัวมันเอง เพื่อเกิดแรงเหนี่ยวนำ เหมือนขั้วสนามแม่เหล็กที่หมุนรอบนิวเคลียส นิวเคลียสคือธาตุต้นกำเนิด มีอิเล็กตรอน เป็นขั้วลบหมุนรอบ มีโปรตอนเป็นขั้วบวกหมุนรอบ แล้วมีอีกตัวหนึ่ง คือตัว นิวตรอน อิเล็กตรอนขั้วลบ โปรตอนขั้วบวก นิวตรอนจะเป็นตัวกลางๆ เปรียบเสมือนธาตุรู้ อิเล็กตรอนคือความคิดฝ่ายลบ โปรตอนคือความคิดฝ่ายบวก หรืออารมณ์ฝ่ายลบ อารมณ์ฝ่ายบวก เรียกว่าสุข เรียกว่าทุกข์นั่นแหละ แต่ตัวนิวตรอนคือตัวรู้ตัวกลางๆ มันจะคอยเป็นกลางอยู่เสมอตัวนี้ เมื่อมีนิวเคลียสก็จะมี ธาตุสามลักษณะนี้หมุนรอบตัวนิวเคลียสเสมอ ความสมบูรณ์แห่งอิเล็กตรอนโปรตอนและนิวตรอนจะต้องสมดุลอยู่เสมอ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนโปรตอนเกิดความไม่สมดุล มันจะเกิดการเหวี่ยงด้วยความเร็วสูงหรือเหวี่ยงด้วยความเร็วช้า มันจะเกิดสนามแม่เหล็กที่พวยพุ่งออกมาจากรอบการเคลื่อนตัวของอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอน เมื่ออิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนมันเคลื่อนตัวรอบนิวเคลียสนะ มันจะเกิดกระแสเหนี่ยวนำ เหนี่ยวนำยึดธาตุตัวอื่นต่ออีก จิตเราเป็นแบบนี้แหละ นี่พระอาจารย์พูดในเชิงแห่งหลักวิทยาศาสตร์ให้มนุษย์เข้าใจนะ แต่โดยแก่นแท้มันละเอียดกว่านี้อีกนะ มันละเอียดลงไปลึกกว่านี้อีก ไปจนถึงขั้นควาร์กอะพวกเราไปเรียนไอ้ขั้น แห่งการเขาไปเห็นธาตุที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าควาร์กอะ นั่นแหละจิตเรามันเป็นแบบนั้นเลย จิตเราเป็นธาตุที่เล็กมากเล็กสุดๆ จริงๆแล้วจิตเราไม่ใช่มีขนาดเล็กอะไรหรอก แต่มันถูกปกคลุมด้วยการปรุงแต่งมากต่างหาก มันจึงมีขนาดเล็กลง ขนาดแห่งธาตุ พวกเราเนี่ยเรียกว่ามันวัดกันตรงที่ปรุงแต่งมากปรุงแต่งน้อยนี่แหละ ยิ่งปรุงแต่งมากธาตุบริสุทธิ์นี้ยิ่งเล็กลงไปมากเท่านั้น เพราะถูกการปรุงแต่งเนี่ยมันครอบงำอยู่ทั้งหมดเลย แต่เมื่อไหร่ที่ธาตุปรุงแต่งนี้มันสลายหายไปหมดนะ ธาตุ นิวเคลียสหรือธาตุต้นกำเนิดเรามันจะมีขนาด แผ่ออกไปครอบไปหมดเลย ทั้งอนันตจักรวาลเนี่ยเราบอกให้ แต่พอพวกเราได้สร้างธาตุปรุงแต่งนี้ขึ้นมาเพื่อไว้ใช้ในการเรียนรู้ซึ่งเป็นคุณลักษณะแห่งธาตุต้นกำเนิด ที่มันบริสุทธิ์มันได้สร้าง อาการเหล่านี้ขึ้นมาเป็นขั้วบวกขั้วลบและข้อขั้วกลางๆ ขั้วกลางก็คือธาตุรู้นั่นเองหรือเรียกว่านิวตรอนก็ได้นี่อุปมาเป็น บวกลบแล้วก็ นิวตรอนตรงกลางนะ แต่อย่าไปคิดว่าเป็นสิ่งเหล่านี้จริงๆซะล่ะ พูดให้มนุษย์ได้เข้าใจเฉยๆนะ ทั่วธาตุบริสุทธิ์แห่งจิตพวกเราเนี่ย ทุกดวงจิตแหละเป็นแบบนี้หมด เมื่อ ตัวปรุงแต่งนี้มันเคลื่อนตัวมันจะเกิดอาการกระเพื่อมแห่งสนามพลัง ที่เรียกว่าเป็นอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์ เป็นความคิดเป็นมโนภาพเป็น ความจำอาการรู้ แล้วก็ยึดกันและกันยิ่งเราโกรธให้ใครอะลองโกรธให้ใครคนหนึ่งดูสิลองรักใครคนหนึ่งดูสินั่นแหละคือสนามพลังที่พวกเรา ได้แผ่ออกไปยึดสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ยึดต้นไม้นั่นแหละคือสนามพลังงานที่มันเกาะยึด ยึดคนยึดสัตว์ ยึดดียึดชั่วยึดถูกยึดผิดยึดจริงยึดปลอมยึดภาษาสมมุติยึดประเพณีวัฒนธรรมว่าพวกเราเป็นมนุษย์อยู่ในโลกสมมุตินี้ยึดแผ่นดินยึดประเทศยึดโลกยึดจักรวาลของเรายึดเข้าไปสิ นั่นแหละคือสนามพลังงานที่จิตเรามันเพออกไปยึดอาการเหล่านั้น แล้วมันก็เกิดอยู่ในมิตินั่นแหละ เข้าใจไหม แล้วถ้าเรายึดกันและกันมันก็จะมาหมุนกันและกัน เหมือนดวงดาวต่างๆที่หมุนรอบดวงอาทิตย์ มันถูกแรงเหนี่ยวนำจากดวงอาทิตย์ยึดไว้หมดเลยหนีไม่รอดบอกให้มันจะเกาะกันอยู่แบบนั้นแหละ จิตพวกเราเมื่อได้ยึดกันและกันแล้วมันจะเกาะกันหมุนกันอยู่อย่างนั้นมาเป็นผัวบ้างมาเป็นเมียกันบ้าง มาเป็นลูกบ้าง มาเป็นพ่อบ้างมาเป็นแม่บ้างมาเป็นเพื่อนบ้างแต่ละครั้งที่เราเปลี่ยนร่างกาย เราจะเป็นทุกอย่างให้กันและกัน เป็นทั้งศัตรูเป็นทั้งมิตรเป็นทั้งทุกอย่างของเราจะเกิดมาเกี่ยวกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นบอกให้ นั่นแหละคือพันธะแห่งการยึด จะหลุดพ้นได้ไง วางทุกอย่างลงไปเสีย เราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้หรอก ไม่มีอะไรเลยที่มีตัวตนอยู่จริงหรอก เราไม่มีพ่อแม่นะ ธาตุบริสุทธิ์นี้จิตดวงนี้มีพ่อแม่ไม่ได้ เราไม่ใช่ผู้ชายผู้หญิงด้วย เราไม่ใช่มนุษย์ด้วย ธาตุบริสุทธิ์แห่งจิตมันเป็นคนไม่ได้ มันเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ได้มันมีชื่อมีนามสกุลก็ไม่ได้ แต่พวกเรากลับปั้นแต่งว่าเราเป็นชื่อนี้นามสกุลนี้สมมุติเอาเอง ว่าฉันเป็นคนประเทศนี้ ฉันรักคนนี้ฉันเกลียดคนนั้น พวกเราปรุงแต่งกันแล้วก็เหนี่ยวนำยึดกันและกันนอนอยู่ก็คิดถึงเขา ไปเจอเพื่อนดูสินินทาคนนั้นทีนินทาคนนี้ที นั่นแหละคือการส่งกระแสก่อยึด ก่อยึดกันเข้าไปสิพวกเรา พวกเราจะเกิดไม่จบไม่สิ้น อยู่ดีๆเขาก็มาทำร้ายเราอยู่ดีๆเขาก็มาขับรถชนเรา นั่นแหละเราเคยทำมาทั้งสิ้น มันเหนี่ยวนำเพื่อให้เกิดเหตุการณ์นั้นเราสร้างความเป็นไปได้ในการเป็นอย่างนั้น เช่นเราเคยทำเข้ามาแบบนั้น เราจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ตามชาติเนี้ย สุดท้ายมันจะมีเหตุให้เราเสียชีวิตเพราะ เราได้สร้างเหตุเพื่อจะให้เขามาทำลายเราหรือแม้แต่เขาสร้างเหตุเพื่อเขาจะมาทำลายเรา ทั้งหมดนี้มันเป็นกระแสเหนี่ยวนำที่เรายึดกันเราเองสร้างกันเราเองทั้งสิ้นเลยบอกให้ และพวกเราเลือกว่าเราจะเสียชีวิตยังไงพวกเราเลือกเองทั้งสิ้นเราบอกให้ พวกเราจะรู้ไม่รู้ไม่เกี่ยวแต่จิตมันได้ยึดไปแล้วมันได้ถือครองไปแล้ว ถ้าพวกเราไม่ทวนกระแสมาตื่นรู้ดูจิตไม่เห็นการทำงานของอาการจิตนะ พวกเราจะไม่มีวันเข้าใจวัฏฏะสงสารได้เลย ว่ากระแสแห่ง การเวียนว่ายในวัฏฏะผูกมัดกันเป็นเงื่อนผูกกันทุกดวงจิตเกี่ยวกันหมดเลยบอกให้ จึงติดอยู่ในวัฏฏะไปด้วยกันเป็นอนันตการในดวงจิตทั้งหลาย พระอาจารย์มาเพื่อสลายมันทิ้งให้หมด พระอาจารย์จะสลายทิ้งให้หมด ทุกสิ่งที่พวกเราเชื่อกันมายึดกันมามันจะไม่เหลืออะไรเลย พระอาจารย์จะบอกพวกเราไว้ พวกเราคือจิตคือชีวิตที่ไม่มีรูปร่าง พวกเราไม่เคยเกิดมาบนโลกใบนี้ ทุกอย่างที่พวกเรารู้กันมาในโลกใบนี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริงสักอย่างเลย มันเหมือนความฝันน่ะเมื่อตื่นปุ๊บมันจบเลยความฝันนั้นน่ะ จะบอกว่ามันจริงหรือมันไม่จริงก็ไม่ได้เพราะมันฝัน เราจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ตามในความฝันน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอก เราจะปฏิบัติธรรมเก่งแค่ไหนก็ตามในความฝันน่ะมันไม่มีอยู่จริงหรอกเมื่อตื่นแล้ว ธรรมะจะงดงามแค่ไหนก็ตามในโลกแห่งความฝันนะมันไม่มีอยู่จริงหรอกบอกให้ สภาวะธรรมหรือเรียกว่า ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตาเนี่ยสภาวะปรุงแต่งทั้งหลายทั้งรูปและนามมันจะเป็นแบบใดฝ่ายใดในโลกแห่งความฝันพอตื่นเมื่อไหร่มันจบเลยมันไม่มีอยู่จริง <laughs> เข้าใจไหม จงเป็นผู้รู้ผู้ตื่น ตื่นซะ รู้ตื่นซะแล้วก็จะเบิกบาน เบิกบานเพราะรู้แจ้งว่าทุกอย่างไม่มีอะไรเลยมีตัวตนอยู่จริงเป็นเราเป็นของของเราไม่มีสักอย่าง คือเราคือความไม่ได้เป็นอะไรนี่เองมันบริสุทธิ์ มันเพียวมากมันบริสุทธิ์มาก เราคือความไม่ได้เป็นอะไรเลยอันบริสุทธิ์เนี่ยที่มันกลืนทั้งจักรวาลธาตุใสๆเนี่ยกลืนไปหมดเลย แล้วมันเป็นแบบนี้ตลอดเวลา เมื่อความรู้นี้ถูกแผ่ออกไปให้ทุกดวงจิตได้รับทราบ จิตทั้งหลายจึงสลายความยึดทุกอย่างทิ้งไปหมดเกลี้ยงเลย เพราะรู้แล้ว ว่าเราคือความไม่ได้เป็นอะไรเลย เราไม่ได้เป็นอะไรเลยเราก็น้ำตาไหลเราก็เห็นความโง่เรามาหลงยึดว่าเป็นเราเป็นของของเราหลงยึดทุกอย่างโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมันไม่มีอยู่จริงเลยเนี่ย เหมือนโดนหลอกมันเห็นความโง่พังทลายออกจากหัวใจ บัดนี้รู้แล้วบัดนี้แจ้งแล้วบัดนี้ไม่ยึดสิ่งใดๆอีกแล้วนี่ คือชาติสุดท้ายแห่งเรา พวกเราจะกราบ ธรรมะนี้ พวกเราจะกราบทุกอย่างที่ขวางหน้าเป็นครั้งสุดท้าย พวกเราจะงดงามเป็นครั้งสุดท้ายเราจะกราบพ่อแม่เราจะดูแลพ่อแม่เราช่วยทุกอย่างบนโลกใบนี้เราจะให้อย่างไร้ขอบเขตเราจะแผ่ความรู้นี้ประกาศธรรมะนี้ให้ทุกคนได้รู้โดยทั่วกัน แล้วเราจะวางทุกอย่างลงในวันสุดท้าย เราพร้อมที่จะจากโลกใบนี้อยู่ทุกขณะเลย ตอนนี้มันไม่ยึดอะไรแล้วตอนนี้อยากเกิดยังเกิดไม่ได้เลย มันไม่เหลือความรู้สึกว่าได้พูดเลยตอนนี้บอกให้ จะพูดดีแค่ไหนมันก็ไม่ยึดเสียงนี้เลยบอกให้ จะรู้และเข้าใจมากแค่ไหนมันก็ไม่ยึดว่ามีเรารู้หรือมีเราเข้าใจเลยบอกให้ มันวางหมดเลย นั่นแหละจึงเรียกว่าบริสุทธิ์ นั่นแหละ ที่เรียกว่าชาติสุดท้าย นั่นแหละคือความงดงาม คือการปิดวัฏฏะ คือการพาทุกดวงจิตพ้นจากวัฏฏะ คือการที่พวกเราจะไม่โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาททะเลาะเบาะแว้งแข่งแย่งแข่งขันทำลายกันอีกต่อไป พวกเราจะได้เห็นยุคศรีวิไล เมื่อเกิดขึ้นแล้วกับเรา ยุคศรีวิไลได้เกิดขึ้นแล้วกับจิตดวงนี้แล้ว ยุคศรีวิไลได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อธรรมะนี้ได้ประกาศออกไป พวกเราทั้งหลายได้เห็นแล้ว ว่าพวกเราไม่ทุกข์แล้ว พวกเรามีที่พึ่งแล้ว พวกเรารู้เต็มหัวใจแล้วว่าพวกเราไม่เกิดแน่นอนจะไม่มีดวงจิตดวงใดต้องเกิดอีกแล้ว ยุคศรีวิไลเป็นยุคที่ธรรมะจะง่าย ใครได้ยินได้ฟังธรรมะนี้จะบรรลุธรรมได้โดยง่าย จะไม่มีใครต้องเวียนว่ายตุยเกิดอีกต่อไป ดังนี้ ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะและองค์ความรู้แห่งปัญญาอันบริสุทธิ์ยิ่งยวด ที่รวมเป็นหนึ่งอยู่ในต้นองค์ความรู้แห่งความเป็นพุทธะ ขอจงแผ่ออกไปให้ไพศาลจงสำเร็จแก่จิตทุกดวงทุกอนูทุกปรมาณูทุกมิติทั่วสากลอนันตจักรวาลสามแดนโลกธาตุ ไม่ว่าท่านจะถูกกักขังด้วยคาถาอาคมมนต์ดำคุณไสยพลังงานใดๆกดทับท่านไว้อยู่หน้าที่ใดด้วยสัจจะใดด้วยแรงอาฆาตพยาบาทใดด้วยอวิชชาความไม่รู้ใดๆขอให้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จงสลายมลายไปสิ้นเถิดเพราะมันไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงจงซึมซับองค์ปัญญานี้แจ้งต่อต้นธาตุอันบริสุทธิ์ตน โดยฉับพลันเทินจงประกาศสัจจะมาเป็นจิตพุทธะรวมเป็นหนึ่งในต้นองค์ความรู้เรามาลื้อใส่ขนสัตว์ปิดวัฏฏะเป็นอัตโนมัติ ไปด้วยกันเทินและจงเหนี่ยวนำคนทุกคนบนโลกใบนี้ให้น้อมจิตเข้ามาฟังแก่นธรรมนี้ ได้เกิดนิมิตเกิดอัศจรรย์เกิดพุทธภาวะโพร่งในธรรมบรรลุธรรมโดยเร็วโดยฉับพลัน ทุกคนทุกท่าน เทินวิบากกรรมอันใดที่ขวางกั้นการบรรลุธรรมของพวกเราทั้งหลายพระอาจารย์จะขอรับไว้เองทั้งหมด ขอให้พวกเราทั้งหลายจงมีกำลังใจเต็มจงบรรลุธรรมโดยฉับพลันเทิน สาธุสาธุสาธุ